นาวจะมี สอง partner ที่อยากจะมาแนะนำและทำความรู้จักกับเขา ใครที่เป็นลูกบ้านแสนสิริค่ะ เขามีสิทธิพิเศษมามอบให้กับลูกบ้านค่ะ V-Pack and Move เป็นบริการขนย้ายของเข้าบ้านพร้อมทีมงานมืออาชีพ
ถ้าอยากได้แบบไซส์จุใจเลย แต่อยากเก็บของในอาคารก็จะเป็นไซส์นี้ค่ะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ สิบสองจุดห้า ตารางเมตรค่ะ
Oh my god สวัสดีค่ะ nowhometour และ Sansiri Family Living Juicy นะคะ ใครที่กำลังมีแผนอยากย้ายบ้านใหม่ ย้ายคอนโดใหม่ และอยากจัดการของนะ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ นาวอยู่ที่เนียสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเป็นคอนโด high-rise นะคะ และทำเลของเขาเนี่ยมันดีมาก ๆ ทุกคนใกล้ทางด่วนเพียงแค่ สองร้อย เมตร รวมไปถึงรถไฟฟ้าเนี่ยเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นคอนโด high-rise ใช่ไหมคะ แล้วก็มี facility ค่อนข้างครบครันเลยค่ะทุกคน ใครที่สนใจนะคะ และอยากที่จะมีคอนโดอยู่กลางเมืองและ location ดีขนาดนี้ต้องแวะเข้ามาดูเลยค่ะ และวันนี้นะคะทุกคนนาวจะมี สอง partner ที่อยากจะมาแนะนำและทำความรู้จักกับเขา สอง partner นี้จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ partner ที่นาวจะมาให้ทุกคนรู้จักกับนาวไปพร้อมๆกันนะคะ นั่นก็คือ V-Pack and Move ใครที่กำลังจะย้ายมาอยู่คอนโดใหม่ไม่ต้องกังวลต่อไปค่ะ V-Pack and Move เป็นบริการขนย้ายของเข้าบ้านที่พักอาศัยรวมไปถึงขนย้ายโกดัง ขนย้ายสำนักงานต่างๆ พร้อมทีมงานมืออาชีพ ด้านการขนย้ายของเข้าบ้านที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ในการบรรจุสินค้าเครื่องเรือน เครื่องใช้ต่างๆ ภายในอาคารนะคะ พร้อมรับประกันสินค้าให้กับลูกบ้าน ดูแลทุกขั้นตอนของการขนย้ายของเข้าบ้านให้คุณได้สะดวกสบายเลยค่ะ ไหนๆเรามา Nearby แสนสิริแล้วนะคะ นาวก็อยากจะพาทุกคนมา home tour ห้องนี้ก่อนค่ะ ห้องนี้นะคะเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำที่เราชอบมากๆ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเขาค่อนข้าง work เลยค่ะทุกคน โซนนี้นะคะที่เราเห็นก็จะเป็นโซนครัวค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็น living area แล้วก็ dining ได้ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งห้องนอนนะคะที่เป็นห้องนอนที่กว้างมากๆ ห้องนอนนี้พร้อมห้องน้ำในตัวค่ะ รวมไปถึงวิวข้างๆนะคะ เราก็จะเห็นแบบกลางใจเมืองสุขุมวิทค่ะทุกคน ใครที่อยากจะมาดูคอนโดนะคะ ก็แวะเข้ามาได้เลยค่ะ ถึงเวลามา unpack กันแล้วค่ะทุกคน อย่างที่บอกก็คือ เขาดูแลรักษาของที่เราฝากไว้เป็นอย่างดีค่ะทุกคน มา นี่ ยังอยู่สภาพดีเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน บริการย้ายของดีขนาดนี้นะคะ หมดกังวลไปเลยค่ะ ใครที่อยากจะย้ายนะคะ ก็ใช้บริการ V-Pack ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่เป็นลูกบ้านแสนสิริค่ะ เขามี สาม สิทธิพิเศษมามอบให้กับลูกบ้านค่ะ สิทธิที่หนึ่งนะคะ ใครที่อยากจะย้ายของในบ้าน รับส่วนลดสูงสุดไปเลยค่ะ สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง นะคะ ใครที่อยากจะย้ายของที่ทำงานหรือว่าออฟฟิศต่างๆ รับส่วนลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และอันที่สามนะคะ ใครที่อยากจะย้ายของระหว่างประเทศส่วนลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ sansiri Family Living Juicy เขามีสิทธิดีๆมามอบให้ลูกบ้านอย่างดีเลยค่ะ อย่าลืมใช้บริการกันนะคะทุกคน ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เรามี partner ที่สองมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักค่ะ ซึ่งอยู่ข้างๆตรงนี้เองค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปชมพร้อมๆกันค่ะ นาวจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่ง partner นะคะ นั่นก็คือ iStore Self Storage นะคะ ที่นี่นะคะเป็นห้องบริการที่เก็บของที่สามารถมาฝากของไว้ได้นะคะ เริ่มต้น หนึ่ง เดือนก็สามารถทำสัญญาได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะมี sizing ขนาดไหนที่แบบสามารถเราเก็บของได้ใหญ่ขนาดไหน นาวจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ ที่นี่เป็นบริการห้องเช่าเก็บของและพื้นที่เก็บของในกรุงเทพสัญญาเริ่มต้นบริการ หนึ่ง เดือนก็สามารถจัดเก็บของได้แล้วค่ะ ทั้งระยะสั้นหรือระยะยาวเขาก็มีบริการเช่าพื้นที่เก็บของ และถามว่า iStore Self Storage คืออะไรและจัดเก็บของอะไรให้เราได้บ้าง เดี๋ยวเราจะเล่ามาเป็นข้อๆค่ะ จัดเก็บของส่วนตัวที่ไม่ได้ใช้บ่อยครั้งนะคะ ของสะสมต่างๆ ทั้งของรักของหวงก็มาเก็บไว้ได้ที่นี่ค่ะ เก็บเฟอร์นิเจอร์หากคุณกำลังจะวางแผนจะ renovate บ้าน หรือว่ากำลังจะย้ายบ้านนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถมาฝากหรือว่าเก็บกระเป๋าไว้ที่ Locker Storage ของที่นี่ได้ค่ะสำหรับใครที่ของเยอะมีพื้นที่จำกัดก็สามารถมาลองใช้บริการ iStore Self Storage ได้เลยนะคะ เขามีบริการทั้งหมด หก สาขาให้เลือกด้วยกัน และพิเศษสุดๆสำหรับสิทธิลูกบ้านของแสนสิรินะคะ iStore เขามอบส่วนลดให้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมทดลองใช้ฟรี หนึ่ง เดือน สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้ของแสนสิริ Family Living Juicy ไม่พลาดที่จะดิวมาให้กับลูกบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยากรู้ว่า iStore เขามีพื้นที่ฝากของเริ่มต้นตั้งแต่กี่ไซส์ยังไงคะ
ถ้าเป็นของเรานะคะ ขนาดทั่วไปจะเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ตารางเมตรค่ะแล้วก็ขนาดใหญ่สุดจะเป็น
ศูนย์จุดห้า
ยี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ
โอ้ว้าว
แต่ถ้าเป็นสาขาที่สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ตารางเมตรค่ะ
อืม อยากให้พาทัวร์ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปทัวร์พร้อมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปทัวร์ที่ชั้นสามใช่ไหมคะ ชั้นสามก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ ชั้นสามก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นที่สาขาสุขุมวิท
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ห้องที่ของเราจะมีทั้งห้องแอร์แล้วก็ไม่แอร์ค่ะ
ว้าว
แต่ถ้าเป็นห้องแอร์ของเราจะมีอยู่ที่ชั้นสี่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเดินมาเรื่อยๆนะคะ ระบบไฟกับพัดลมก็จะติดอัตโนมัติค่ะ อันนี้จะเป็นห้องไซส์ luggage ค่ะ คือจะเป็นไซส์เล็กที่สุดของทางเรานะคะ
โอ้ นี่ก็ไม่เล็กนะ ทุกคน นี่ไซส์เล็กของที่นี่ ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหมคะ
ศูนย์จุดเจ็ดสองค่ะ
ศูนย์จุดเจ็ดสอง มันก็ใหญ่มากแล้วนะ อันนี้เก็บทั้งกระเป๋าเดินทาง รวมไปถึงเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวต่างๆ แค่ไซส์เนี้ยมัน work เลยอะทุกคน
ไซส์ต่อไปของเราก็จะเป็นห้องล็อกเกอร์นะคะค่ะ อันนี้ก็สำหรับตอนที่ลูกค้ายังไม่มาเช่านะคะ
อ๋อ ยังไม่มาเช่า ถ้ามีคนมาเช่าแล้วก็จะมีกุญแจของแต่ละท่านนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าสามารถนำกุญแจมาล็อกเพิ่มเติมเองได้เลยค่ะ
อุ้ยอันนี้ใหญ่ขึ้น อันนี้ไซส์ใหญ่เลย หรือว่าจะสามารถเช่าทั้งสองอันคู่กันเลยก็ได้
เช่าสองอันคู่กันเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์
อืม
เราจะแบ่งเป็นล็อกบนกับล็อกล่างค่ะ
อ๋อ
ล็อกบนก็จะมีขนาดใหญ่กว่าล็อกล่างนิดนึงค่ะ
ใหญ่มาก ฝากของชิ้นใหญ่ได้สบายเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าคอนโดที่นำเป็นกล่องเก็บของเข้ามาเก็บค่ะ ล็อกเกอร์ล็อกหนึ่งสามารถเก็บของได้ประมาณ หกถึงสิบ ลังค่ะ
อันนี้ก็สามารถขึ้นมาดูของเราได้ตลอดเวลา ถ้าเรามีกุญแจ
ใช่ค่ะ
มันต้องมีคีย์การ์ด มีกุญแจอะไรใช่ไหม
หลังจากลูกค้าทำสัญญาเสร็จแล้วลูกค้าจะได้รับคีย์การ์ดค่ะ เพื่อเข้าออกห้องค่ะ
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
หุยเธอ
อันนี้จะเป็นตัวอย่างห้อง S นะคะ
อันเนี้ยห้องไซส์ S นะ ดู มีความกว้างแบบ เก็บของได้เยอะจริงๆ
หรือแบบว่าถ้าอยากได้แบบไซส์จุใจเลย แต่อยากเก็บของในอาคารก็จะเป็นไซส์นี้ค่ะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ สิบสองจุดห้า ตารางเมตรค่ะ
โอ้ my god เอามาฝากไว้ได้เลยอ่ะ นี่ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทค่ะต่อเดือนค่ะ
ต่อเดือนเธอแต่มันเก็บของได้เยอะมาก ถ้าสมมติแบบใครทำเหมือนผลิตภัณฑ์อะไรอยู่ก็มาฝากเก็บของไว้ได้ที่นี่นะ
อันนี้ลูกค้าสามารถนำชั้นวางของมาจัดวางเองในห้องได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการ
อ๋อ
manage ห้องของลูกค้าเองค่ะ
ว้าว ดีมากเราขึ้นไปชั้นสี่
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นฝั่งที่เป็นโซนห้องแอร์
ใช่ค่ะ ก็จะเริ่มต้นขนาดที่ห้อง
สามารถ
สองจุดสองห้า
เราเก็บอะไรได้บ้างคะ ถ้าห้องแอร์
อันนี้ก็เก็บได้แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะนำแบบเครื่องหนักได้
คือเป็นสินค้าของกิน
ของกินของเรานี้จะเก็บไม่ได้
เอาของกินไม่ได้
ค่ะ ถ้าเป็นของกินส่วนใหญ่จะต้องซีลเรียบร้อยแล้ว
อ๋อซีลไว้ไม่ให้ให้มีกลิ่นออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพื่อป้องกันกลิ่นไม่ให้เข้าห้องของลูกค้านะคะ
อืม
เนี่ยอันนี้เราจะให้ดูว่าของเราก็จะมีเป็นตัววัดอุณหภูมิกับความชื้นนะคะ
ภูมิ
ถ้าเป็นห้องแอร์อุณหภูมิก็จะไม่เกินที่ ยี่สิบห้า องศาค่ะ
อันนี้ก็เป็น iStore Self Storage นะคะ ที่มี type แต่ละ type ให้เราเลือกว่าเราจะเก็บของไซส์ไหนที่ไหนห้องแอร์หรือว่าไม่ห้องแอร์ก็คือมีให้เลือกบริการหมดเลยนะคะ ใครที่ทำงานออฟฟิศอยู่หรือว่าใครที่ก็แบบเป็นนักเดินทางเนี่ยก็มาสามารถฝากของไว้ได้เลยนะคะ อีกอย่างคือบ้านจะได้ไม่รกด้วยเนาะแล้วก็มีพื้นที่ที่เราแบบปลอดภัยแน่นอน สามารถเข้ามาดูแลได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญนะคะ ลูกบ้านแสนสิริรับส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และทดลองใช้ฟรี หนึ่ง เดือนค่ะทุกคน ใครที่อยากจะใช้บริการนะคะ ก็สามารถเข้ามาบริการได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ นาวก็ต้องขอขอบคุณ เอส เอ คนสวยค่ะ ที่พามาชม iStore Self Storage วันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีมากค่ะ
สิทธิของลูกบ้านแสนสิริยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Sansiri Family เว็บไซต์ รวมไปถึงนะคะ Sansiri Home Service Application ค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดสิทธิดีๆ ที่แสนสิริมอบให้กับลูกบ้านนั่นเองค่ะ วันนี้ nowhometour และ Sansiri Family Living Juicy ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย